สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันแบบเจาะลึกนะคะ วันนี้เรามีรายงานผลการใช้งานเครื่องมือตัวใหม่ค่ะ ที่เขาเอามาลองใช้แทน Line Notify เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เราจะมาดู feedback กัน ว่าจากผู้ใช้งานจริงเนี่ยเออเป็นยังไงบ้าง เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ จากการใช้งานนะคะ เอาละมาเริ่มแกะดูข้อมูลนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เปิดมาเรื่องแรกนี่ก็น่าสนใจเลย คือเรื่องการสร้างโทเค็นนะคะสำหรับกลุ่มใหม่ๆ หรือแม้แต่กลุ่มเก่าที่ยังไม่เคยมีโทเค็นมาก่อน ปรากฏว่ามันยังสร้างไม่ได้นะสิคะ
ใช่ครับเอ่อจุดนี้ถือเป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าโทเค็นเนี่ยมันก็เหมือนกุญแจที่จะอนุญาตให้เราส่งข้อความเข้าไปในกลุ่มได้ ถ้าสร้างกุญแจได้ไม่ได้ตั้งแต่แรก ก็เหมือนอืม ประตูปิดตายไปเลย เริ่มใช้งานกับกลุ่มพวกนั้นไม่ได้เลยครับ
ค่ะ แล้วพอขยับมาดูเรื่องหลักๆ เลย คือการส่งข้อความแจ้งเตือนต่างๆ หรือแบบส่งข่าวสาร อันนี้ดูเหมือนจะมีปัญหาเหมือนกันทั้งแบบส่งข้อความเปล่าๆ แล้วก็แบบที่ส่งพร้อมรูปภาพหรือที่เรียกว่า ads ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้วปัญหาเนี่ยที่น่ากังวลที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องความน่าเชื่อถือของการส่งนี่แหละครับ
โห ตรงนี้สำคัญมากเลย เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าปัญหามันเป็นยังไง
คืออย่างนี้ครับ จากรายงานที่เราได้มาเนี่ย พบว่าระบบส่งข้อความไปแล้วนะ แต่ปรากฏว่าข้อความมันเข้ากลุ่มเอ่อไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือ ตัวระบบเองเนี่ยกลับแจ้งสถานะกลับมาว่าส่งสำเร็จทั้งหมดซะอย่างนั้น
อ้าว แบบนี้ก็หมายความว่าเราไม่มีทางรู้ได้เลยสิคะว่า จริง ๆ แล้วข้อความของเรามันไปถึงกลุ่มไหนบ้าง กลุ่มไหนไม่ได้รับ
ใช่เลยครับ ตรงจุดนี้แหละ มันกระทบความน่าเชื่อถือของระบบอย่างรุนแรงเลยนะ เพราะว่าถ้าเราไว้ใจสถานะส่งสำเร็จ แต่ความเป็นจริงคือข้อความไปไม่ถึงเนี่ย มันทำให้การสื่อสารหรือการวัดผล หรือการติดตามงานต่างๆ มันคลาดเคลื่อนไปหมดเลยครับ
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วที่บอกว่าส่งพร้อมรูปภาพล่ะคะ เห็นว่ามีปัญหาเหมือนกัน
ครับ กรณีส่งพร้อมรูปภาพนี้ เจอปัญหาซ้ำซ้อนเข้าไปอีก คือมีรายงานว่าเจอทั้งข้อความซ้ำแล้วก็เจอรูปภาพซ้ำส่งไปในกลุ่มเดิมๆนะครับ
โอ้โห นอกจากจะส่งไม่ครบแล้วยังมีส่งซ้ำอีก แบบนี้ผู้รับคง เอ่อ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
แน่นอนครับ มันสร้างความรำคาญได้เลย และที่สำคัญนะ มันสะท้อนให้เห็นว่าระบบอาจจะยังจัดการเรื่องคิว เรื่องการส่งข้อมูลได้ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ด้วยครับ
ฟังดูปัญหาเรื่องการส่งนี้หนักหนาเอาการเลยนะคะ แล้วนอกเหนือจากเรื่องการส่งแล้ว มีประเด็นอื่นอีกไหมคะจากรายงาน
มีครับ เป็นเรื่องของการดูแลระบบในแต่ละวันเลย ที่ทีม center หรือทีมศูนย์กลางเนี่ยต้องคอยเข้ามาตรวจสอบสถานะการทำงานของระบบทุกเช้าเลยครับ
หมายความว่าระบบมันไม่ได้ทำงานต่อเนื่องได้เองหรอคะ ต้องมีคนคอยดูตลอด
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าต้องมีคนคอยดู แล้วถ้าเจอว่า Line ตัวไหนมันหยุดทำงานไปเอง ก็ต้องคอยกด Start Profile นะครับ หรือว่าเริ่มการทำงานให้มันใหม่ด้วยมือ
อ๋อ แปลว่ายังต้องการคนเข้าไปจัดการดูแลอยู่ตลอดเวลาแบบ manual intervention แล้วการกด start นี่แก้ปัญหาได้ทุกครั้งไหมคะ หรือว่าก็ยัง
ก็ไม่เสมอไปครับ บางทีก็กดแล้วนิ่ง ๆ ไม่ตอบสนอง หรือระบบไม่ยอมเริ่มทำงาน สุดท้ายก็ต้องแจ้งทีมเทคนิค หรือที่เรียกว่า เอส ดี เอส เอส ดี เอส ให้เข้ามาช่วยดู ช่วยแก้ไขอีกที ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็กลายเป็นภาระงานที่เพิ่มขึ้นมาจากเดิมครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วมีเรื่องคิวส่งข้อความที่มันยาวจนเลยเวลาทำงานด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ มีประเด็นนั้นอยู่ แต่เหมือนว่าปัญหานี้ได้รับการแก้ไขเฉพาะหน้าไปแล้วนะครับ โดยการไปตั้งค่าตัดการเชื่อมต่อหรือ time out แล้วก็ปิดระบบไม่ให้ทำงานนอกเวลาทำงานไป
ก็ถือว่าแก้ปัญหาเรื่องเวลาไปได้เปลาะหนึ่งเนาะ แต่ว่าต้นเหตุจริง ๆ ของคิวสะสมหรือความล่าช้าก็อาจจะยังอยู่
ถูกต้องครับ เป็นการแก้ที่ปลายเหตุเรื่องเวลา แต่ยังไม่ได้ไปแก้ที่ต้นตอของปัญหาคิวสะสมจริง
แล้วผลกระทบที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเหรอคะ จากการใช้งานเครื่องมือตัวนี้ในช่วงทดลองมันคืออะไรคะ
เอาออกไปก่อนครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมความท้าทายของเครื่องมือทดแทนตัวนี้ จาก feedback ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็จะมีตั้งแต่เรื่องการสร้างโทเค็นไม่ได้เลย ปัญหาใหญ่คือการส่งข้อความที่ไม่สมบูรณ์ แต่ดันรายงานผลผิดพลาด แล้วก็มีการเจอข้อความและรูปภาพซ้ำอีก แถมระบบยังต้องการคนคอยดูแล คอยแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองอยู่มาก และสุดท้ายคือผลกระทบโดยตรงกับกิจกรรมลูกค้าที่วางแผนไว้
ครับ สรุปได้ครบถ้วนเลยครับ แล้วจากข้อมูลทั้งหมดนี้ มันก็ชวนให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามสำคัญต่อนะครับว่า มาตรฐานความน่าเชื่อถือจริง ๆ ที่เรายอมรับได้สำหรับเครื่องมือสื่อสารประเภทนี้เนี่ย มันควรจะอยู่ตรงไหน แล้วอะไรคือขั้นตอนต่อไปที่จำเป็นมาก ๆ เพื่อให้มั่นใจว่าระบบจะทำงานได้ตามเป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การยืนยันได้อย่างแท้จริงว่าข้อความถูกส่งถึงมือผู้รับทุกคนแล้วจริง ๆ นะครับ อืม นี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องขบคิดกันต่ออย่างจริงจังเลยครับผม